ความเดิมจากตอนที่แล้ว
โอ้ หน้ากากใครนี่ ชนแม่งเลย เอาระเบิดไปกิน เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกับพวกกับผมฮะและก็คนเดิมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Modern Combat นะฮะ ไม่ใช่ Mortal Kombat นะฮะ Modern นะครับ Modern โอเค เราจะมาอยู่ใน EP ที่2กันนะฮะ เป็นภารกิจต่อไป ซึ่ง มันมี หน่วยพิเศษ นี่คือหน่วยพิเศษนะฮะ แต่เราจะเล่นเนื้อเรื่องไปก่อน ไปเล่นกัน Let's see. ลืมตาตื่นวัดรินโนจิ เพียงวันแรกที่เกิดเปิดประชุมนานาชาติ เรื่องความปลอดภัยทาง ไซเบอร์ ช่างเถอะ มาละอ่านเองนะ <laughs> ขี้เกียจอ่านให้ฟังครับ เราเป็นคนชอบบูนะฮะ ตีโต้สตูให้ล่าถอย ยิงหัวสาม เลย อะไรกันเนี่ย What the hell แล้ว ฉันมา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค รอตรงนี้นะแค่ จัดเต็มครับ ใครวะ ไม่ได้แดกจังไก คอมาเอือ นี่เล่นไปก่อนแล้วนะ รู้นิดหน่อยครับ ไม่ใช่เลยคุณไม่เป็นไรนะ ยิงสิครับรอห้องแต่รีบบิน อุ้ยปืน คิดหรือบอกไม่ใช่ โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้เจ็บมากเลย เอาทางไหนครับ ทางไหนครับ เอา ไปนู่นละ ก็ เอาไว้ ระเบิดไปกินครับ เย่ชนะแล้ว กระตุกนิดหน่อยนะฮะ นิดหนึ่งไม่ใช่นิดหน่อย เพราะ เกมนี้ภาพสวยนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่กระตุก ยิงไม่โดน พูด ที่อะไร ไอ้สัส เอ้า โอ้ไม่ พูดอะไรเนี่ย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หมดยัง เหลือตัวหนึ่ง ยิงอะไรครับ ยิงอะไรครับ โอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บมาก เต็มหัวฮะ จริงๆผมว่าผมก็จะ cash Nova นะ Nova ที่มันเป็นยังไงล่ะ อันนี้เป็นคำย่อผมเรียกกัน Nova นะ ปืนเก็บ ปืนอะไรช่าง เก็บอย่างเดียว อะไร เคลื่อนที่ตรงไหน กระตุกนะฮะ เนี่ย แต่สิ่งนี้คุณ จินดอนนะไปนะขอบคุณมากนะ กินเนี่ย เอ้ยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรนะฮะ อีกดาวหนึ่งไม่เป็นไร เสร็จสิ้น อับยศ ปลดล็อกอะไรครับ ยัง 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 ยังหมด เหลืออันเดียว เล่นต่อสิครับ รออะไร ต่อกันเลยนะ รอแป๊บหนึ่งขี้เกียจตัดพึ่งนะฮะ ไม่ใช่ ตัดต่อนั่นเอง <laughs> มุกนี้ก็เอามาเล่นนะ มุกอะไรนี่ โอเค สอน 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 โอ้โห เสียง เรียบร้อย ได้ ได้ เอากด ปืนทอง โอด XP รุ่นใหญ่ อะไร แม็กซิน เอ้ย หมวกสตาร์ จัดสิครับ จัดสิครับ รออะไร รอแป๊บหนึ่งนะ ก็ค่อยไปเล่นอีกอันหนึ่ง ตกนิดหน่อย ทำไมภาพค้าง อ๋อ ไม่ค้างละ ได้ปืนคอมเพล็ก เอ้า ไม่เข้าใจมันได้สองอัน โอ้ย ผมขอตัดไปเลยฮะ ไปตอนเข้าภารกิจใหม่นะ
Phoenix, do you copy? What is your status?
Rue, we're trying to get out. I don't know. I don't know what the fuck is happening.
There's no time to explain. Listen to me. You need to get Phoenix, do you... What is your status?
Rue, we're trying to get out. I don't know. I don't know what the fuck is happening.
There's no time to explain. Listen to me. You need to get into the building adjacent to the one you're in. Just follow Miko. She knows the way. Over.
นี่ใช่เนื้อเรื่องไหม น่าจะใช่นะฮะ ตกนะฮะ บอกเลยเกมนี้ภาพถึงกับสวย สวยถึงสวยมาก ภาพมีภาพเบลอโฟกัส อุ้ย จะอ้วก กินข้าวจนอิ่ม อิ่ม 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 ผู้หญิงนี่มันเกี่ยวอะไรเนี่ย แต่ก่อนไม่มีไม่ใช่หรอ หรือว่ามี มีแล้วไม่มี ลืมหมดแล้ว โอเค ยิงหัวห้าเลยเหรอ
Come on. We need to hurry.
มีกี่แล้วเหรอ อะไร ไปไม่ได้ เอ้า อ๋อ มันให้เลื่อนขึ้นไปนะ เอาอะไรนี่ มาเปลี่ยนอาวุธ โอ้ย โน โน โน
Stay back!
ทีบ ยิง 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 เจ็บ โอ้ย เจ็บ งับ เฮ้เฮ้เฮ้ เล็งไว้ก่อน โอ้ย ไม่เล็งหรอก มันกระตุกนะฮะ มันเลยเป็นอย่างนี้ ไม่เคลียร์ทำไม
So who are you? How do you know Rue?
I'm a nurse. Rue is an
พยาบาล เพื่อนเก่าฉัน โอ้ย ตก กระตุก เจ็บ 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 เจ็บตรงไหน ไม่เจ็บเลย ไม่โดน อะไรมึง เห็นเป็นไร โอ้ย เล่นแบบไม่มันนะ เล่นแบบคนละแบบ ทางไหนครับ ทางไหนครับ ยิง ยิง เอ้า เรายิงเพื่อนตัวเองตาย หลบทำไม ไม่ด่างใจ ยิง เอ้า เอาหัวมาบัง กระตุก กระตุก เลือกคือ ชิกะไก่ ชิกระตุก โอ้ย เอา อย่าเอฟเฟกต์สูงสิครับ กระตุก โอ้จิกะจักะ โอ้ เอามันยิง กำลังพูดว่ามันยิงมาจากไหน ตายเลย
Come on. We need to hurry.
เอา เริ่มใหม่เลย ปืน ไม้ดีไม้ดีปืนเนี้ย แรงดี
Stay back.
ถีบ เล็ง ยิง ปังปังหัวหัวหัว เรียบร้อย รู้แล้วว่าอยู่ไหน แต่ยิงไม่โดนเอา
Let's go.
So who are you? How do you know Rue?
I'm a
บาน
nurse and
ยิงอะไร ยิงอะไร ปรับความเร็วของอันนี้แล้วเนี่ย ครับรู้อยู่ครับอยู่ข้างบนครับ เอาตายตอนเราไปตลอดเลยครับ สงสัยมันเป็นอยู่ไปแล้ว อีกเซโย ยิงสิครับรอใคร มายิงให้ครับ โอ้ยจะตายจะตาย มันจะสลับกับโนวานะฮะผมจะแคสโนวาไปด้วย ชิคกะไก ยิงยิงยิง ตูม กลายเป็นโกโก้คลาน นี่ฮะ ไอ้นี่นี่เอง ยิงครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย รีเลือดแบบ โอเค อุ้ยโยนผิดโยนผิด โอ้โห ดีนะลงล่าง มันขาหรือว่ามันบั๊กครับ เอา
I'm okay.
ผมว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็หอเดิน ยิงจนเราเข้าไปบิน เอาเข้าไป ตอนนี้จบจะเริ่มนะฮะ เครื่องมันอาจจะเด้งหรือรับไม่ไหว นะปืนเพิ่ม อะไร ระเบิด
Nice.
เจ๋ง กระตุกกระตุก เอาไปไหนแล้ว อะไรยิงยิงอะไร ยิงอะไร อ๋อยิง ถังดับเพลิง ไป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 อ๋อมันจะบอกพิกัดศัตรูนะฮะ ยิงเลยยิงสอดครับยิงสอด เรียบร้อย เรียบร้อยอะไรเตะเตะน้ำ โอ้ช่วยอะไรแต่หลุด <laughs> ไอ ฟา ยิงแบบไม่ต้องเล็งครับ คนเถื่อนน่ะลืมตายอีกแล้ว ทั้งลืมตายทั้งลืมเจ็บนะฮะ ให้ในคอมป่านนี้ลื่นแล้วมั้ง โอ้โหปืนแรงปืนแรงปืนแรงเกินนะ โอ้ลืมตายอีกแล้ว ยิงครับ พี่มึง อะไรทางนี้เหรอทางด้านบน ไหนนี่ปะ
Through here.
เปิดอ่างออกเย็ดเก้ จักรแล <laughs> ยิงใครฮะ ไอ้บังใคร เรียบร้อยครับ โอเคมันมีอีกกี่เขียนข้ามไปก่อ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 น ดูวิดีโออะไรล่ะ ดูอะไร มีเนื้อเรื่องต่อหรือไม่ หรือไม่มี ต้องมีสิด่านนี้ยังไม่จบนะฮะ เหลืออีกประมาณกี่ด่านไม่รู้ ประมาณ3กว่าด่านนะฮะมันเป็นย่อยๆเป็นพักเป็นช่วงเป็นช่วงไป นะครับ ไม่ อะไรเนี่ย
Phoenix, hostiles are surrounding the area. Make your way through the building as quickly as possible.
Tell me what's going on.
บอกมาเลย
There was an attack on Tokyo.
ฟังนะ โอเค ยอมดี
The city has disintegrated into a war zone. I placed you in a temporary emergency hospital.
กระตุก
Thought it would be safe.
กระตุก
But riots and looters are seeing to it that medical
What kind of attack? Where? Rue? Rue!
เอา มีปลดล็อกใหม่แล้ว โอเคนะฮะเหลืออีก2ด่านนะครับ จะ พอตัวนี้เสร็จนะฮะ2ด่านนี้เสร็จเราจะไปเล่นโนวากัน เรียกสั้นๆนะฮะเป็นชื่อย่อนะฮะ โอเคก็ นะคริสต์มาสมาพอดี ก็ Merry Christmas นะฮะโอเคเกมนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะแล้วมันเป็นอะไร ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
No, you'll never be alone. When darkness comes, I'll light the night with stars. Hear the whispers in the dark. You'll never be alone. When darkness comes, you know I'm never.